จงอางหนีหนาวเลื้อยซุกในรถคอหวยแห่ส่องเลขทะเบียนรถลุ้นโชค สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นแล้วก็ ฮือฮานะคะเมื่อ มีจงอางขนาดใหญ่เลื้อยเข้าไปในห้องเครื่องรถยนต์ที่จอดริมถนนอยู่นะคะ บรรดาคนชอบตัวเลขเลยต้องส่องกันหน่อยนะคะ เหตุการณ์จงอางเลื้อยเข้าไปในรถยนต์นี่เกิดขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เมื่อชาวบ้านเห็นนะคะเลยต้องแจ้งกู้ภัยนะคะ เพื่อให้มาจับเจ้าจงอางตัวดังกล่าวนะคะ โดยกู้ภัยที่มาช่วยจับงูในครั้งนี้คือ ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยบุรพาสมาคมพิษณุโลกการกุศลสงเคราะห์นะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็มาช่วยจับงูนะคะเมื่อมาถึงนะคะ เจ้าของรถกระบะก็บอกว่ามีงูจงอางขนาดใหญ่เลื้อยซุกในห้องเครื่องรถยนต์ของเขา ขณะจอดอยู่ริมถนนสายบ้านบึงพร้าวบ้านชัยนามหมู่3บ้านบึงพร้าวตำบลชัยนาม อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงนะคะพบรถยนต์โตโยต้ายี่ห้ออีซูซุสีเหลืองนะคะ หมายเลขทะเบียนบใบไม้พอผ่าน5325พิษณุโลกนะคะจอดอยู่ที่ริมถนนนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้ยินเสียงขู่ฟ่อๆเลยนะคะดังเป็นระยะในห้องเครื่องนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ป้องกันความปลอดภัยนะคะก็ให้ ชาวบ้านที่มายืนมุงดูนี่ออกห่างจากตัวรถนะคะ แล้วก็พยายามใช้อุปกรณ์จับสัตว์เลื้อยคลานแหย่ให้งูออกมาจากห้องเครื่องนะคะแต่ก็ไม่เป็นผลนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไม่ละความพยายามนะคะในที่สุดก็ใช้อุปกรณ์จับงูที่นอนขดอยู่ในห้องเครื่องออกมาได้นะคะพบว่าเป็นงูจงอางมีความยาวถึง4เมตรเลยนะคะตำตัวสีดำเมี่ยมออกเหลืองเลยนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงนำใส่กระสอบก่อน ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะนี่เลยนะคะตัว ใหญ่อย่างนี้นะคะ สงสัยมันจะหนีหนาวนะคะ จากการสอบถามนายสุนัยสอนง่ายอายุ59ปีนะคะซึ่งอยู่ที่บ้านเลขที่36หมู่6บ้านซัมบอนตำบลชัยนามอำเภอวังทองเจ้าของรถยนต์กระบะคันดังกล่าวนะคะเขาบอกว่าขณะที่เขากำลังขับรถออกจากบ้านเพื่อไปซื้อกับข้าวที่ตลาดวังทองพอขับ รถออกมาได้ประมาณ500เมตรปรากฏว่า เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวแต่ไม่ติดจึงจอดรถบริเวณริมถนน แล้วก็เปิดฝากระโปรงดู ก็เห็นงูขนาดใหญ่ ไม่ทราบชนิดนอนขดอยู่ในรถนะคะในห้องเครื่องเลยจึงตกใจเพราะว่าเห็นงูขนาดใหญ่ไม่กล้าทำอะไรจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยเหลือนะคะ ในเบื้องต้นนะคะ คาดว่างูน่าจะเลื้อยเข้าไปใน รถตั้งแต่ช่วงกลางคืนนะคะ เพราะว่ารถจอดไว้ในใต้ถุนที่มี ป่าล้อมรอบนะคะ ซึ่งช่วงนี้อากาศหนาวอาจจะทำให้งูเลื้อยออกมา นอนในห้องเครื่องรถยนต์เพื่ออาศัยเป็นที่ อบอุ่นก็ได้นะคะ อาศัยเป็นที่หลบ อากาศหนาวประมาณนี้นะคะ โชคดีที่งูเข้าไปขดเฉพาะในตัวห้องเครื่องนะคะ ไม่ไปส่วนอื่นนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ก่อนสตาร์ทก็ดูสังเกตนิดนึงนะคะ แน่นอนนะคะ ชาวบ้านที่ไปยืนมุงดูเหตุการณ์นะคะ ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานานะคะ ส่วนใหญ่เชื่อว่างูตัวนี้จะมาให้โชคนะคะ เพราะว่าไม่เคยเห็นงูจงอางตัวใหญ่ขนาดนี้ในหมู่บ้านมาก่อนนะคะ บางคนก็จดเลขทะเบียนเลยนะคะ บางคนก็สอบถามเลขที่บ้านของเจ้าของรถคันนี้ไว้นะคะ เพื่อนำไปเสี่ยงโชคว่าอย่างนั้นนะคะ นี่เลยนะคะ งั้นเราจะย้ำให้ท่านชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทะเบียนรถคันนี้นะคะ ที่งูจงอางไปนอนหลบหนีหนาวนี่นะคะ คือ ทะเบียนบใบไม้พอพาน 5325 พิษณุโลกนะคะ 5325 พิษณุโลกนะคะ ในขณะที่เจ้าของรถคันนี้นะคะ อายุ 59 ปีนะคะ อยู่ที่บ้านเลขที่ 36 หมู่ 6 นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้งูตัวนี้นำโชคมาให้กับทุกท่านจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ